เอาบัดนี้เอา
ตอนนี้แพ้ 30 โลพี่น้องโอ้
เอา
เราเป็นยางตลาดเองนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ไปตลาดมาเองค่ะพี่น้องค่ะได้งบประมาณแล้วก็ไปตลาดเลยเมื่อแต่มาเดี๋ยวนี้ ซื้อข้าวปุ้นไปซื้อแนวมาเลี้ยงมาฮอดก็สิบอกเด็กน้อยเขา เฮ็ดซอยกันตัวบัด
เลิศ
นี่สนับสนุนค่าข้าวปุ้นทั้งหมดกี่บาทครับ
สนับสนุนจาก FC แฟนคลับ FC แฟนคลับเนี่ยจ้ะ อันเนี้ยตำเลยลูก
เมื่อวานก๋วยเตี๋ยวมันข้าวปุ้น
ตำตะไคร้ให้แล้ว ตำตะไคร้ให้มุ่นเลยจัง
มือเขามันไก่เอาเข้าไป
เอาเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
เลิศ
อันนี้ข้าวปุ้นพรุ่งนี้อะไรนะพ่อตุ้ยครับ
ข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่
เอา เบิ่งกันไป
เอาเลย
เมื่อวานนี้กะ
จากกับว่าพานเนาะจาก
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่เมื่อวานนี้อะไรเนี่ยครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไง
ก๋วยเตี๋ยวก็มีเออ
เออ
นี่แหละคนทางคุณแพงตัว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
FC สาวหน่อย FC สาวหน่อยแล้วพ่อโจ้ตัวคุณซอยกันตัว
โอ้ยมันโอ้ยมึงนี่มันเปียกดากกูก็ได้สิเปียกแล้วโอ้ยน้ำเปียกกูได้มาเห็นน้ำเปียกไปนี่
ใหญ่นะแม่เราตามเด้อบ่ลูกเราย้อนเด้อสู ใหญ่เราตามเด้อเนี่ย แม่นบ่แม่ ใหญ่แม่เราตามเด้อบ่ลูกย้อนแน่
ครับ บรรยากาศช่องปิดวง
อันนั้นใช้โลตัสเนี่ยนะ
ว่าสิเงียบก็บ่เงียบดอก
เราซื้อสวยฟ้งสวยโป้มมาครบเลยบ่แม่เนี่ย
เรียบร้อย
เจ้าเนี่ย
บ่ได้ยาก
สูงก็แม่ค้าเกาหลีเนาะ
เฮ็ดก้อนถ้วยโฟมเรียบร้อย
<laughs> คุณยาซื้อครบ
ยามสิกินยังสิไปเอื้อนหามาถ้วยอยู่ไสสิว่าอยู่
แต่ก่อนตำบักหุ่งขายหลายคุณหมอสั่งห้าม คนลูกย้อน
<laughs> ว่าลูกย่านบ่แม่
ลูกย้อนลูกจำบ่ได้เลยซุมื้อนี้
ถามเล่าที่ไหนเขาบอกเสื้อถามเล่าเนี่ย
โอ้นี่
<laughs> ที่นี่บอกแม่
แม่ค้าตำหุ่งแซ่บเด้อ
เอา
ดีค่ะ
<laughs>
ด้วย
ถ้าขาดได้ค่ะ
ถ้าตัวมาตำเขาตำหมดลูกเขาสิย้อนเขาสิไปซื้อซ่อนให้
เป็นไง
โอ้ย
อืม
บ่ต้องให้มันมาตำดอกหมดลูกมันย้อนแล้ว
<laughs>
พออยู่ก็ตำแหน่งอยู่ โอ้ยเอาเด็กๆ
บักตุ้ยมันหมดลูกย้อนแล้วบ่ต้องให้มันมาตำ
โอ้ย เลิศเลิศเลิศ ขอบคุณคุณย่านะครับที่ทำให้เด็กๆได้กิน
เดี๋ยวอ่ะ ถ้าทำอุปกรณ์การแสดงถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยไปทำแป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ
อุปกรณ์การแสดงเหรอ
เออ
มันอยู่ที่อร่อยไม่อร่อยอยู่กับอุปกรณ์การแสดงใช่ไหม
โอ้ยอยู่ที่ฝีมืออยู่ที่เฮาอ่ะ
เรียกมือหมดแล้ว
จัด โอ้ย
พนักงานเดี๋ยวเรียกมือดีครับแต่เพราะผมบอกกินสิ่งผมกินแต่น้ำครับ
กินแต่น้ำคณะน้ำกินตอนบอก
ครับ
อันนี้กะล่ำตอนกินน้ำมันบอก
นิดหน่อยสุดเดี๋ยวมันเสื้อก็ได้ใส่มันไงโอ้ยมันไงผลเอ็ดบูตัวหนังวันนี้กูพึ่งเดี๋ยว
เกลือก็ได้ใส่มีแต่ผู้อ่ะ
นี่นะครับนี
ไม่ ค่อยได้กิน่
ค่ะ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีกูพึ่งคือดารัก
มีแต่สวยอุ้ยแม่หนูทำไมไม่ได้
ยูทูบยังไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอา
เสื้อก็ได้ใส่อยู่ เป็นอย่างกินไป
เดี๋ยวเอาออกมาให้มันเหลืออยู่ เบอร์ M เออเบอร์
เนี่ย
S เหลือแต่เบอร์ S
คุณย่านะครับ
ใส่ได้อยู่ดอก
ใส่ได้ไหมเบอร์ S อ่ะ
บอกได้เลยว่าเป็นบุญมากเลย
ได้ครับ S กับ M ใช้ได้
อันนี้ M นะนี่อันนี้ M นะเนี่ย
ฝีมือคุณย่าบอกไว้เลย
เนี่ย
พรุ่งนี้มีแน่
หวีใหญ่มากเลยแม่ M
เอาไป
ใช้ได้ครับ
มีเรื่องแจกเหรอเอาไป
แต่ว่าต้องเอาใส่
เกิดมาแล้ว ก่อนมันอาจจะว่าตอนนั้นกำลังขุดดินเนาะอยู่โดมอยู่เนาะ
ซับแล้วเอาไปล้างด้วยลูก ซับเล็บมันออกแล้วไม่ได้
เนาะแม่ ซ้อมแห่ไปขุดดินก่อนนะโอ้ยเสียดายขนาดที่มาท่านตอนขุดดินนะ
เออ
ความต้องการภาคพื้นดินนี่ เอาพี่น้องครับเบิ้งโปรดติดตามตอนต่อไป
เอาอันนั้นหัวมันไว้เด้อแม่สิเอาไปปลูก
วันนี้คุณย่ากำลังทำอุปกรณ์การแสดงโปรดติดตามพี่น้องเนาะ
ใส่กระถางบ่นี่หัวเก่าๆหัวแก่ๆ
เดี๋ยวรอพี่น้องเดี๋ยวจะไล่สดถือเวลาที่พี่น้องเบิ่งอยู่กันนะเด้อเอาคลิปนี้ฝากไว้
เพราะว่ามันจะเกิดหนอ เพราะว่ามื้อนั้นแม่เอาไปเสียบใส่กระถางไว้แล้วมันมีหมู่แล้ว
ขอบคุณลำเพลินน้องเชื่อพี่น้องเด้อ
นี่เห็นไหมเนี่ยนั่น หัวแก่มัน จะโป่งหนอ ขึ้น จะช้ำไว้ในกระถางมันจะเกิดขึ้นมา
อันนี้คือเมี่ยนคอรอเคแลนนั่นน่ะนี่ครับแม่นี่
นี่หยัง
คันข้าวปุ้นนี่แม่
พูดอันนี้แม่ซื้อมาว่าสิเฮ็ดกินแต่เจ้าของ
อ๋อ
บัดนี้เอาไปมา FC เพิ่นก็เห็นมาเฮ็ดเพิ่นก็เลย สมทบทุนมา บัดนี้ให้เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินน้ำพันนะ
เออครับ
ไปกันเลย
ก็เลยแล่นไปตลาดริ้วเลยบัดนี้
ก็เลยต้องแล่นไปตลาดนี่ล่ะโอ้ย
<laughs> วางอยู่นี่ไปเลยบัดนี้
ก็เลยว่าถ้าได้กินฮอดคอดเขาง่ายเขาเลยเบาหวานเลยขึ้นเลยล่ะ
<laughs>
แล้วให้ลูกสาวสั่ง ตำเครื่องแล้วบัดนี้เฮาเฮ็ดบ่ยากปลาทูเอาปลาทูออกมาแกะเลยตำอันนี้แล้วเอาปลาทูมาแกะ
เดี๋ยวหนูแกะใช่ครับแม่
ค่ะ
นี่
เอาแค่8 นาทีนะลูก
ครับแม่
8 นาที
ถ่ายจบแล้วหนูทำใช่
นั่งข้างนั้นบ่ได้ดาบเปียก
อันยามาเอิ้นแต่เช้าพุ่นน่ะ
มาจะทำให้กินข้าวเขาง่ายไหม
<laughs> มาแต่เช้าพุ่นน่ะตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดอันนี้
ปาดเท่ารุ่นนี้บ่ธรรมดาอยู่ย่งห้องกับพันแต่เดียวอันนี้บ้านนี่เขาจกท้องแล้วค่ำนะ อาศัยมาสิมากินข้าวปุ้นก็สิมากิน
แม่นเมื่อคืนนี้อะย่าเว้าว่าอั่นเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะ <laughs> บัดมาแล้วลูกบ่ตื่นจักคนบัดนี้
บัดมาแล้วมาตื่นจักคน เนี่ยปลาทู เราแกะอันนี้ใส่เครื่องปลาทูใส่เครื่องแบบนี้ ปลาย่าง บ่แซ่บนี่บ่ต้องเอื้อนเลยว่าแม่สุภาพ
มีปลาย่างปลาทู
คันบ่แซ่บ ปลาย่างด้วย
ซดน้ำจนแห้งหมดแล้วแม่
ว่าย
<laughs>
น้อง
ติดมือกระดูดพร้อมหมดแล้ว เฮ้ยอั่นเว้าแล้วกันคิดฮอดแกงเห็ดเผาะ ใส่หน่อไม้
เธอก็ได้กินมันบ่ ก็ได้กินบ่ อยากให้พอ
ยังครับแม่
ปลาย่างปลานิ่มย่าง จะใส่ด้วยกันเลย
มีแต่ตัวนี้สวยๆอันนี้แม่จะแกะยังไง
บีเป็นชิ้น ก็บีอย่างนี้บี เป็นชิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แกะอย่างเงี้ย เข้ากับต้มใส่น้ำกันมันก็อร่อยมันหอมปลาย่างมันหอม
นี่สูตรนะครับ ดีนะแม่เป็นแกะ
อร่อยแม่มักกิน นะ ก็แกะไปแกะมาแล้วก็ทิ่มใส่น้ำกัน ก็หอม สุดยอดอร่อยความนัว ความนัว
อุ๊ยพี่พึ่งขยันมากเลยครับ
ใส่เหมือนเลยด้วยลูก
หอมแดงเลยนะ
หอมจากหมดเลยทั้งกระเทียมทั้งอะไร เพราะว่ามันหม้อใหญ่ ถ้าใส่น้อยมันจะไม่อร่อย เครื่องมันไม่พอ หม้อเดียวเลยหมดแล้วแล้วไป
ลงกลุ่มปุ๊บ วิ่งเลย
ผู้ใดบ่กินก็บ่ได้กินก็แปลว่าบ่ได้กิน
อืม มี
ผู้ใดบ่มาแปลว่าบ่ได้กิน
นี่แม่สุภาพบ่ได้ค่อยออกมาเฮ็ดอีกอันนี้เด้
เอ้ย
เราบ่ได้ไผได้กินง่ายๆเด้
ย่างซะก็บ่ได้กินฝีมือข่อยง่ายๆนะจ๊ะ
เราบ่ได้กินง่ายๆอีหลีเด้
เออ บ่ได้กินง่ายๆเด้อ
อันนี้มื้อนี้
เออ
แม่ออกมาเฮ็ดเองเลยมื้อนี้
ข่อยดีดใส่มือเจ้าของบัด
<laughs> นี่ออกมาทำเองเลยนะ
หายากเด้อสิมาให้แม่เฮ็ดให้กิน ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้กินฝีมือข่อยเด้ สิบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ
แต่แกงเห็ดเพาะอั่นผู้นี้อยู่นำก็ยังบ่ได้กิน
ถามเด้อถามอุ๋งอิงเด้อคันผู้ใดว่ารู้จักจากรู้จักว่าฝีมือคุณย่าเขา อร่อยหรือไม่อร่อยอุ๋งอิงนางได้กินบ่อยนะเวลาคุณย่าทำที่หลังเวทีอ่ะหลังรถตู้อ่ะย่าก็จะตักให้นางมาเอาไปกินตลอด
เออ
นางจะรู้เวลาทำอาหารเวลาคุณย่าทำอาหารนางสิถือกินดิหอมห้อยห้อยอยู่หลังหัน นางก็สิมานี่เขาก็เอื้อนมาเอาไปกินนางจะรู้จักว่าย่าฝีมือคุณย่าน่ะอร่อยไหม
อาย่าฝากช่องหน่อยครับ
เอาพี่น้องเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะลุง ช่องครัวลำเพลิน กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ยอดวิวค่อยได้ขึ้นแน่ค่อยได้ค่าหมาค่าผู้แน่
นี่ครับนะ
ท้องท้อง
จบไว้เพียงเท่านี้ครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังเบิ่งกันไหมเดี๋ยวเห็ดข้าวปุ้นแล้วจังมากันตอนไปเฮ็ด เอาซ้ำนี้ละพี่น้องค่ะโพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้ม
นะครับ อืม
พันนะเอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ